ตอนเราก็ให้เราไม่ได้ขอขาดออก
ตากะยามาใส่นี่ลุงกวด
ไป ใส่
อยู่เทิงเฮียนนั่น หลังยกขวา
อันนั้นเอานี่ออก
ไอ้ถือโทรศัพท์ให้เพิ่นอยู่
ของนี่ล่ะ
เอาเมียนเขาแนะนำนะจ้าไปถักกัน
เอาสิคัดให้
ป้ากำลังใจนั่นกันไว้ได้บ้างนะกำลังใจนั่นหนึ่งได้บ้าง
กำลังบอกกำลังขายเลยเอาออกว่า มันพับได้กับพับออกว่า
ว่าเสี่ยวไปก็จ้าดี
เออละเออนั่นละเออไว้หัน ไว้ทางเลย
เอาขวดใส่ลังเนี่ย
เอาถุงขยะนี่ ชึบ นั่น นี่หอดเบื่อ
กินใส่กล้องนี่จ้าขวดเบียร์
ตรงนี้สิมันอีกที่นึง
กล้องใหญ่ๆ
ถ้าเด็กน้อยแล่นเล่นกันพากันเฮ็ดตัวแม่
กล้องใหญ่ๆ
แกนั่นเอาไปแกนั่นเดี๋ยว
ตุ๊กตา
โอ้เฮ้ย
ไม่ได้แถม
ทำ
ตุ๊กตา
มีบ่มีเอาบ่หมดบ่เอาบ่หมด ไปซักให้ลูกด้วย ซักให้เขาเอา โอ้มันขาดแท้ ขาด
เอาให้ได้คนหน้า
แค่ปาก
อืม พี่ยิ้มใส่กล้องพี่ ยิ้มใส่กล้องพี่ <laughs> ยิ้มอยู่หรอกกันยามมีหมู่ยามบ่มีหมู่เหงา
จะได้ข่าวให้มันเป็นน้ำ
เจมาดูแต่
เจ๊ หอมเจ๊
ล้างไปหั่นละ ล้างมันอดเอาปนี้
โอ้เมีย ฟ้าดาวข่อยคือได้หน่อยแต่มื้อนี้ข่อยเฮ็ดเวียกไหม ข่อยหัวแต่มาให้มึงเจ้าเห็นนี่ในมื้อนี้
ยามตะวันโซเซ
คน อ่ะจบจบจบให้จบอ่ะ
รอแล้วจบ
บ่ได้ยินมักไงนี่จ้าเอ้ย
แต่ว่าเบิ่งสิพี่
อ่า
ลงย้อนเพราะแสงนี่
อ่า เดี๋ยวอันนี้ต้อง
ต้องมาไล่สอดกัน
อันละอันนี้ใส่กล้องไว้ เอาแกะเราเตียวนี่ก็ยังว่าเดี๋ยวใส่กล้องไว้ของเก้ นั่นดิอ่านบ่ออกสิ
ในกองไม้ก่อน
กี่แอนอยู่นี่ สร้างเก่าทิมตะ
อีเบีย
ถ้าตากายาก็เจ้าสิใส่
ใส่กล่องไม้ก่อน
เอานี่นม
อันนี้มันต้องใส่ด้วย
ยิงอ่ะ
เอ็ม
โอ้ย เอาที่เห็นเจ้าแท้
แล้วก็ยังเห็นก่อย
โอ้ไม่หอดโทนับโอ้แมน <laughs> เรามาถิ่มใส่ระวานขยะแต่ไรบุ นางเลย
อยากยิงจังได
อันนี้นี่ถ้าใช้โทรศัพท์ไปยิงฝน
ชอบแอนอรดี
ขยะมาไปใส่
พวงมาแสงพวงมาไล่
อันนี้สบู่ไผวะ
นี่ก็เปิดออกไม่เบิ่งแล้วนี่ ว่าสิมาอยากกันยิงจังได
เก็บปักหัว
เอาใจเสียการ
อันนี้ซอก ขีดหมดบ่หรอก
เอาแล้วขูดหมด ก็ต้องเอาทีม อันนั้นจะติมาก็ไปเท
ที่ เป็ดลูกข่อย นี่เลย เอา
อย่าง
ถุง เอาซอก
มาใส่ไปใส่
ขีดหมด เมื่อแล้วไม่เก็บออก อันนี้ล่ะก็คือเรียบร้อย แล้วล่ะถุงของเล่นลูกข่อย
เอา
มันเมื่อไรนั่นก็สิมาเก็บไปเรื่อยๆล่ะแม่
เออวันนี้ก่อน วันนี้ก่อนจะเอาขึ้นไป
เฮ้ยเอาขึ้นมานี่เอามาไว้นี่ออกจาก
เออไว้ในก้อนก็ได้
การรถมานี่ รถมามันจะได้จอดนี่จอดนี่
เพราะว่ามัน เดี๋ยวก็จะมาคอยขนขึ้นไปแต่มันของหลายเยอะเพิ่น
แก้วแตกได้เจ๊วานมีแก้วเลยฮะ
ที่
ค่อยๆ มีถุงหนึ่งแก้ว นั่นก็แตกไรล่ะฟังเสียง
หืม
ดังแข็งแข็งอยู่
สะอาดไป
อันนี้เอามาจะใส่นี่
มาจะได้ห้องข่อย
โอ้มันเป็นของ บ้านพระเจ้าอย่าลืมเข่าได้เนี่ย เข่าเฮา
เปียก
เขาเปียกบ่
แฟน เขาเปียก
เขาเปียกที่แรกเพิ่นก็ว่าเอาเขาเปียกมาน้ำนอกก็เลยเอามา
เออก็เปียกเครื่องสอบนะ มันสิถือคนที่กูจะเอาไปมาเอาไปนั่นเนี่ย อยู่พุ่นข่อยมาหมดเลยที่ข่าวสารมันมีเลย เออ อันนั้นก็
อยู่ในเฮียนหรอบ่สองถุงบ่ อยู่ในเฮียนสอบหนึ่ง
สองสอบ
อันนี้มันยังเจนี่
หมอห้ามว่าเจ้าเมียบ้านเอาเมียกินเลย
อัน ผ้า อันเพิ่นเอาไปไว้อยู่อัน ห้องเก็บของ ผ้าหมอนขาง มีแต่ผ้าหมอนขาง
โอเคเอาเก็บเขาไว้ ผ้าหมอนข้างสิ
แม่นมีแต่ผ้าหมอนขางหมอน
ที่เห็นผักคุณหนูอยู่คัน นี่ดิผักคุณหนู
ก็แบบน้องข่อย
เอาพัดลมตัวไหน เอาแล้วมีอะไรเนาะ
นี่หมอนข้างนี่เจ
แม่น
อันนี้แอน
อันนี้อันของพ่อเขาจะคนไปไว้อันนี้คน อันนั้นมีแต่ขาง
อ่านอยู่ไหมนี่มาญาติกูอยู่
เอา
ปานว่าอ่านออกเดียวนี่ก็ยังว่าแอนโอ้แอนอีลดีเพิ่นวางสิเนาะก็เลย
ของสอบเพิ่นเนาะเพิ่นกันญาติเพิ่น
ก็เอาเจ้าว่าคันอ่านอรดีซะละอ่านแอนอีลดีก็เลยงงซะเด้ว่ามันอีหยังซะเด้เพิ่นมาดึงมือข่อยจวดจวดอยู่
ก็คือ
นี่ หวดที่นี่ก็มีนี่ หวดนี่
อันนี้ซุ้มนี่สิใส่เอาขึ้นไปโลด
อันดีแล้วพอเลย
คันเอาไว้อีกเก็บไปอีกมันก็บังหาของบ่เห็นอีก
ของอะไร
อันนี้ก็ผ้าปูได้ล่ะเจ้ เนี่ย ผ้าปูได้นี่ สีชมพูนี่เอามาใส่กันไว้ไหม เนี่ย นี่ อันนี้จังมันปลอกหมอนนี่ นี่ปลอกหมอน
หมอนข้าง
หมอนข้างนี่
ในหันในหันในหันมีแต่ปลอกหมอนข้าง
เนี่ย มันคือพื้นใหญ่แต่ขัน ปลอกหมอนข้างยังมาสิใหญ่แท้
ในถุงหันเลย
เอามันมีอยู่ต้นไข่
ตัวอะไรซื้อ
ใส่กัน
มาตัวละร้อย
หมู่เจ้าวินนำข่อยบ่ล่ะนี่
ข้าวสารข้าวเปียกอีกสองสอบ สามสอบแล้ว ดีมาบ่ได้ซื้อ บ่ได้ซื้อหยัง ซื้อไข่ เงินบ่ได้ปานนั้นแม่ เลี้ยงมาได้ 3 เดือนแล้ว โอ้ย ไข่แบบ เอาที่ร้านกินไว้ เขาบ่เห็น เขาบ่ซื้อมา
หมู่เจ้าขาดคู่บ่ นางมาจับเดี๋ยวบาดนี้นี่
เป็นไข่มันเป็นเป็ด
หมอนข้าง อ่ะ ไป ไป
ล่างมัน
งานแล้วแล้ว <laughs> อ่ะ พี่ เจบี อันนี้เข้า บี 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 เก็บออกจากเคียง จะออกจากหน้าบ้าน รองเท้าเด็กน้อยยังวางไว้นี่ อันนี้เก็บเข้าห้องใต้ดินเด้อ โอ้ย ห้องใต้ของเด้อ เก็บไปถิ่มซอยกัน มันฮ้าง ปาดมาฮ้อนแท้ โอ้เจ้าวินเล่นวะ ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณค่ะ โอ้ยขาแตกเลยพี่น้องเอ้ยสิปัวขาอยู่จากมือน้องคนนี้ เดี๋ยวเด้อจ้าพี่น้องแป๊บหนึ่ง ย้ายขึ้นบ้านเขาเดี๋ยว เอาเงินมาให้ค่ารถเพิ่นก่อน ค่ารถเพิ่นแก้ของกลับบ้านกับ แม่นางเพิ่น มาซอยนะ อันนี้มันหยังเนาะสองอันที่นี่ไหม ไม่บีเหนื่อยไหมปะ เหนื่อยปะคะโอ้ก็เหนื่อยสิคะ ทุกคนเหนื่อยด้วยกันหมดเลยค่ะ เห็นว่าหน้าบ้านก็เกลี้ยงเลยมาป่ะนี่ เห็นว่า บีชิมจัน
บีชิมจัน
บี บีชิมจัน บีชิมจัน
ให้ถามเราไหม
เอา อันไปก็ไปลง ไว้ละเปิดประตูเข้าไปก็ไปลงไว้อัน เลาะบันไดอันวางไว้บันไดทางขึ้นก็ได้มันจังบ่ฝนตกหามันฝนสาด เห็นบ่ทางเตียงทางนั่นตกกับเขา
ตั้งบนตัวจังสิว่าสะอาด
ผู้ละอัน
ขอบคุณค่ะ เอามาเอาขนมเร็ว
ให้อันจุด1,000หรอกให้จุดละ500
เออ ขอบคุณค่ะ มากินขนมมากิน